สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือด เทพไทประชาธิปัตย์ อัดไพบูลย์พรรคร่วมรัฐบาล หยุดเล่นเกมการเมือง ป่วนสกัดแก้รัฐธรรมนูญ เทพไทอัด หยุดเล่นเกมป่วนสกัดแก้รัฐธรรมนูญ หลังประธานชวนชี้สี่ญัตติฝ่ายค้านไม่มีปัญหา แนะทุกฝ่ายจับมือกันแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยนายเทพไท เสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ยื่นหนังสือต่อนายชวน หลีกภัยประธานรัฐสภา เรื่องขอคัดค้านการบรรจุร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติม สี่ ฉบับ ที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน เสนอเข้าระเบียบวาระการประชุมรัฐสภาว่าขอสนับสนุนความเห็นของประธานสภาที่ยืนยันว่าการลงชื่อในญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสี่ฉบับของพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ขัดแย้งกับญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก ที่ได้ยื่นต่อประธานรัฐสภามาก่อนแล้วซึ่งเป็นการยื่นญัตติที่ถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมรัฐสภาเพราะสมาชิกรัฐสภาสามารถลงชื่อในญัตติต่างๆที่มีเนื้อหาและรายละเอียดของญัตติแตกต่างกันได้ไม่ถือว่าเป็นการลงชื่อในญัตติซ้ำซ้อนกัน ผมจึงเห็นว่าการดำเนินการของนายไพบูลย์น่าจะเป็นแนวความคิดที่นำมาจากความเห็นของที่ประชุมคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลที่ต้องการให้สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลลงชื่อในญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคร่วมรัฐบาลญัตติเดียวโดยใช้ข้ออ้างว่าการลงชื่อในญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับอื่นๆอาจเป็นการลงชื่อซ้ำซ้อนแต่ผมและเพื่อนสสหลายคนเห็นว่าการลงชื่อในญัตติอื่นใดที่มีเนื้อหาและรายละเอียดแตกต่างกันสามารถกระทำได้นายเทพไทกล่าวอีกว่าอยากให้ทุกฝ่ายยึดคำวินิจฉัยของประธานรัฐสภาเป็นข้อยุติในประเด็นข้อขัดแย้งเรื่องการยื่นญัตติซ้ำซ้อนหรือไม่และไม่อยากให้นำการยื่นญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเป็นเกมการเมืองขัดขวางการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือนำประเด็นนี้มาตีรวนสร้างความปั่นป่วนในที่ประชุมรัฐสภาอีกแต่อยากเห็นความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ประสบความสำเร็จได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมีที่มายึดโยงกับประชาชนอย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ